งั้นเราไม่ชอบ งั้นเราชอบเราไม่ชอบเราเราเกลียดตัวเรา ไม่ได้เกลียด เป็นแฟนกับม่อนไหมคะ เป็น
ขอวิธีหายจากโรคซึมเศร้าหน่อยครับ โห เราไม่รู้ว่า มันจะสามารถหายได้หรือเปล่านะ เราแค่เป็นกำลังใจให้จริงๆ เราไม่รู้ว่าแบบคุณเจออะไรมา แต่ว่าเราอยากถามคุณว่าไหวไหม ลองหาหนทางที่แบบ พาตัวเองไปความสุขให้ได้นะ เราแบบเป็นกำลังใจให้ คือบนโลกเนี้ยมันยากมากที่จะแบบ จะหาอะไรใจดีกับเราอะแต่แบบสุดท้ายเราก็ต้องใจดีกับตัวเองนะทุกคนยิ้มกับตัวเองเยอะๆ หาอะไรที่มันแบบมีความสุขจริงๆเนาะ
เมื่อกี้ ตัวขอเราเป็นแฟน
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้ได้เท่านั้น
เปลี่ยนใจไปรักคนไหนฉันไม่ยอม
หยุดรักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัวหยุดรักเธอไม่ทันแล้วคิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้
มะม่วงจ้ามะม่วง มะม่วงจ้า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 มะม่วง
ถ้าถามว่าในชีวิตนี้อยากเจอเขาสักครั้งไหม ก็ต้องอยากเจอสิ อยากเจอมากๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ได้เจอจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอก แค่ได้มองเขาอยู่ไกลๆ ได้เห็นเขายิ้ม หัวเราะ ได้เห็นเขาทำอะไรที่อยากทำ ได้รักเขาไปทุกวัน แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้ว
บอกมามีไปแล้วว่าไม่มีตังค์ซื้อของขวัญให้น้องหรอก
ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อ แค่ อยู่ด้วยกันก็ดีใจแหละ
โอ้เทียนหกเลย
<laughs> ไม่ได้ขออะไรมากเลย มันเกิด
แต่ซื้อมาแล้วอ่ะ
เอาแล้วบอกเมื่อกี้นี้ว่า
แต่ซื้อมาแล้วอ่ะ ของขวัญก็คือพี่ฟินผูกโบแบบว่าเอา
เห็นอยากได้
เอา เลยเหรอ
แต่อยากได้อยากได้มาก
เลยเหรอ
อยากได้ในเวอร์ชันผูกโบด้วยนะ ใส่กล่องนะ เดี๋ยวจะแกะเอง
ไม่ต้องแกะค่ะแกะให้แล้วเอา
อืม
ไม่ค่อยมีสมาธิแป๊บหนึ่ง เบคพี่ฟินเทเทียนร้อยยี่สิบอันอยู่
อุ้ย สู้สู้สู้
แขนจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
ๆนี่ก็ทำเทียน หนูก็ดูบ้าง
ตั้งนานคิดถึงจุงปุงปุงน่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลย ได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลย
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายก็วันที่ฉันได้พบเธอ
ฉันรอมานานแล้ว อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำ มันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำ ฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย ให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม ฉันขอเป็น มิสเตอร์ Everything ให้เธอ
Cause it beats for you, girl, it beats for you. Wish you for the
คุณเคยตกหลุมรักใครเพียงเพราะรอยยิ้มของเขาไหมครับ และนี่แหละครับ รอยยิ้มของคนที่ผมตกหลุมรัก
ในใจของฉันมันยังคงมีแค่เธอ มีแค่เธอเท่านั้นและมันยังคงมีแค่เธอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
I miss you.
You miss you miss ใครอ่ะ
แฟนคลับคนหนึ่ง <laughs> ตอนนั้นนานมาก
โอเค I miss you เหมือนกัน
เพิ่งหึงดิอย่าเพิ่งหึงดิ
อ๋อ
อย่าเพิ่งหึงดิหิวเลยแก
อะไร อะไรแก เฮ้ย
I miss you as well, but I'm seeing you tomorrow.
ยังไม่หิว อ่ะแกอย่าเพิ่งหึงดิ
ก็เราเราชอบไง ไม่พอใจเหรอ ก็เราเราชอบตัวเราเราเกลียดตัว ต้องการอะไรอ่ะ ก็เราบอกว่าเราชอบไง ร้องไห้ทำไมอ่ะ What do you want it? คุณสามไม่ต้องพูดอะไรแล้ว มอนเข้าใจแล้วนะคะ ว่าคุณสามเกลียดมอน